มาเดี๋ยว
เอาละนะฮะ
จะคุยเรื่องอะไร
วันนี้เรามาฟังคอนเซปต์ของบริษัท Nintendo 100 ว่าคืออะไรนะครับ จริงๆแล้วโลกสมัยนี้เนี่ยทุกอย่างก็เป็นโซเชียลไปหมดนะครับ เพราะทุกคนก็มีมือถือมีสัญญาณ Wi-Fi มีอินเทอร์เน็ต 3G 4G นะครับ คำถามคือ Nintendo 100 คืออะไรนะครับ ผมอยากให้เรานึกถึง Nintendo 100 เนี่ยให้เรานึกถึงระบบไม่ว่าจะเป็น Facebook Google Alibaba Amazon นะครับ Google เอาไว้ทำไมครับ Google เอาไว้ search หาข้อมูลที่ท่านต้องการ Facebook เอาไว้ทำไมครับ Facebook เอาไว้โพสต์รูปและคุยกับเพื่อน Alibaba เอาไว้ทำอะไรครับ Alibaba เอาไว้สั่งซื้อสินค้าออนไลน์ Nintendo ก็ไม่ได้ต่างกับระบบเหล่านี้ Nintendo 100 คืออะไร Nintendo 100 นะฮะก็คือระบบที่คุณสามารถเข้าไปเล่นเกมออนไลน์ฟรีนะครับมีเกมมากมายหลากหลายอย่าง โดยที่คุณไม่ต้องไปเสียเงินซื้ออีกนะครับเกมออนไลน์นี่แพงนะครับแต่ละเกมเสียเงินซื้อเป็นพันเหมือนกัน หนำซ้ำคุณยังได้ช้อปปิ้ง นะครับนั่นก็คือการที่เรารวมเอาหลาย ๆ เว็บเข้ามาอยู่ในโปรแกรมเดียวกันในโปรแกรม Nintendo 100 นะครับซึ่งบางโปรแกรมลักษณะนี้เนี่ยอาจจะฟรีแต่ว่าไปคิดค่าธรรมเนียมกับท่านในรูปแบบอื่น บางโปรแกรมท่านก็อาจจะต้องเสียเงินในการสมัคร Nintendo 100 นะครับโปรแกรมนี้ท่านจะต้องเสียเงินในการซื้อระบบเนี่ยคือ100เหรียญ US ดอลลาร์ สิ่งที่ท่านจะได้ก็อย่างที่ผมบอกนะท่านจะได้เล่นเกมฟรีได้ช้อปปิ้งสินค้าในราคาที่ถูกนะครับและท่านก็ได้โอกาสในการทำธุรกิจด้วย โอกาสในการทำธุรกิจเกิดจากอะไรนะครับเกิดจากแนวคิดของบริษัทที่ว่าบริษัทต้องการสมาชิกเยอะๆเพื่อเข้ามาช้อปปิ้งเข้ามาเล่นเกมนะครับบริษัทสร้างกำไรจากส่วนนี้ โดยการจะหาสมาชิกเยอะๆได้เนี่ยบริษัทจะต้องมีแรงจูงใจให้สมาชิก ซึ่งแรงจูงใจในที่นี้เนี่ยก็คือบริษัทยอมเอารายได้ของตนเองก็คือรายได้ที่บริษัทเนี่ยชาร์จค่าสมัครสมาชิก100เหรียญนะครับบริษัทไม่เอาเลยสักบาทนะครับมอบให้กับผู้ที่ไปเชิญคนมานี่ความสุดยอดของบริษัทมากๆเลยพูดง่ายๆก็คือเมื่อเราเป็นสมาชิก Nintendo 100 แล้วเราไปชวนใครก็ตามมาเป็นสมาชิก Nintendo 100 เราก็จะได้เงิน100เหรียญที่เป็นค่าธรรมเนียมค่าเว็บไซต์ครับบริษัทยกให้เราทั้งหมดเลยโดยไม่หักค่าใช้จ่ายใดๆเลยนะฮะคุณได้ไปเลยคุณชวนกี่คนคุณก็ได้เท่านั้น แต่หากบริษัทจ่ายหรือว่ามีการไม่ให้ ค่าธรรมเนียมค่าการแนะนำเนี่ยเพียงอย่างเงี้ยมันก็ยังไม่ดึงดูดใจถูกไหมครับเพราะว่าคงไม่มีใครอยากจะวิ่งชวนสมาชิกไปจนตายใช่ไหมครับบริษัทเนี่ยจึงคิดนวัตกรรมใหม่เขาเรียกว่า New Innovative ก็คือรูปแบบของการจ่ายหรือว่าการให้กับรายได้สมาชิกเนี่ยที่มันแปลกออกไปและมันสามารถสร้างรายได้ได้จำนวนมหาศาลมากๆจากการแนะนำสมาชิกคนละ100เหรียญเพียง3คน รูปแบบนั้นเป็นอย่างนี้นะครับแนวคิดของบริษัทเนี่ยเนื่องจากบริษัทเป็นบริษัทโปรแกรมเมอร์ซอฟต์แวร์ที่ผลิตเกมออนไลน์นะฮะจึงคิดในรูปแบบเกมดังนี้นะครับบริษัทบอกว่าท่านไม่ต้องเหนื่อยไปชวนคนมากมายเพื่อจะสร้างรายได้ครับท่านชวนเพียง3คนเท่านั้นเอง แต่เมื่อท่านชวน3คนนี้แล้วนะครับให้ท่านเนี่ยเก็บรายได้เพียงคนเดียวเอาไว้ก็คือหลุดทุนอีก2คนให้ท่านกดคำว่า up level ซึ่งเมื่อท่านกด up level นะฮะเงิน200ดอลลาร์ของท่านเนี่ยจะหายไปนะฮะไปจ่ายให้ upline ท่านแต่ท่านจะได้รับเงิน200ดอลลาร์จาก downline ของท่าน3คนเนี่ยที่เข้าไปขยายสายงาน9คนกลายเป็น 1,800 เหรียญ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ9ชั้นนะครับโดยที่ท่านชวนเพียงแค่3คนเอง